สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆพบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ และตอนนี้อุณหภูมิพื้นราบอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศานะครับ สามสิบหก องศาเซลเซียส ดูจากที่ผมวัดนอกรถเมื่อสักครู่นะครับ แต่วันนี้โด่งจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ชมเส้นทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง แล้วก็อยากไปพิสูจน์ว่าถ้าอุณหภูมิพื้นราบ สามสิบหก องศานะครับ การเดินทางขึ้นสู่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเนี่ย บนเส้นทางที่คดเคี้ยวมากๆนะครับ และข้างบนนี้นะครับ จะกี่องศา เดี๋ยววันนี้ ไปดูพร้อมกันครับ ไปครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ ด้วยเส้นทางหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า ตรงนี้นะครับ โดยวันนี้เราจะเริ่มเดินทางเข้าสู่หมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า ตรงนี้จากจุดนี้นะครับ อำเภอแม่แตงนะครับ วันนี้ผมจะเดินทางจากแยกตรงนี้นะครับ ตลาดแม่มาลัยนะครับ เลี้ยวขวานะครับ เข้าที่ สามศูนย์สี่ห้า นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีตรงนี้นะครับ ไปที่ หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับ และวันนี้ก็จะตาม หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับ ผ่านเส้นทางที่คดเคี้ยวนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงปลายทางวันนี้นะครับ ก็คืออุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำดังครับ ไปครับ ไปดูว่าเส้นทางขาขึ้นตรงนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ และสวยมากไหม คดเคี้ยวมากไหมนะครับ เพื่อนๆ ไปกันครับ และวันนี้นะครับ เราจะเดินทางจากแยกตรงนี้นะครับ ก็คือตลาดสดแม่มาลัยนะครับ เราจะเลี้ยวขวาจากจุดแยกไฟแดงตรงนี้นะครับ เราเลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้เป็นด้านขวามือเราเป็นตลาดสดแม่มาลัยนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้เลยนะครับ ตามที่ จี พี เอส บอกเลยนะครับ จริงๆจะมีเส้นทางที่เป็นแยก ที่เป็นร้านกาแฟเครื่องบินนะครับ แยกใหญ่ๆก็ขึ้นตรงนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่า ทุกๆการเดินทางเนี่ย ผมจะเน้นเรื่องการเดินทางตาม จี พี เอส นะครับ เผื่อว่าเวลาที่เพื่อนๆจะเดินทางตามรอยท่องเที่ยวเนี่ย จะได้แค่กด จี พี เอส แล้วก็สามารถประเมินเส้นทางแล้วก็ตามรอยได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในถนนหมายเลข ชมสามศูนย์สี่ห้านะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราจะเลี้ยวขวานะครับ เปลี่ยนจากชมสามศูนย์สี่ห้าเป็นถนนหมายเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูที่แยกข้างหน้าตรงนี้เลยครับ ด้านหน้านะครับ ถ้าดูจากป้ายเราจะเลี้ยวขวาไปที่อำเภอปายนะครับ ตามถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเลี้ยวขวานะครับ เข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับ มีป้ายบอกนะครับ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ โอ้โห ตอนนี้ อากาศนี่อึมครึมมากๆนะครับ มีลมนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยครับเพื่อนๆเอาแล้วไหมครับ การขับรถขึ้นเขาในวันที่ฝนตกเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เดี๋ยวเราประเมินเส้นทางอีกทีนะครับ ในช่วง ห้า กิโลเมตรแรกนะครับ เส้นทางยังไม่เปลี่ยนขึ้นสู่ทางชันนะครับ ยังเป็นทางราบเรียบนะครับ ถนนกว้างขับสบายเลยครับช่วงนี้ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาอุปสรรคก็คือว่า ฝนเริ่มมาแล้วครับ ช่วงตั้งแต่กิโลเมตรที่ ยี่สิบ นะครับ เป็นต้นมาเนี่ย ถนนเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือจะเริ่ม คดเคี้ยวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความชันมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ฝนก็เพิ่งตกแล้วหยุดไปนะครับ ช่วงนี้นี่ก็ต้องขับระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ถนนฝนตกแบบนี้นะครับ ลื่นนักแหละ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ เป็น อุทยานแห่งชาติที่ผมขับผ่านประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งได้แล้วครับ แต่ผมไม่เคยเข้าไปเที่ยวเลยครับ ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นยังไง วิวสวยมากไหมไม่เคยเลยครับ อันนี้คือครั้งแรกกับการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ สาเหตุที่ผมเปลี่ยนใจที่จะมานะครับ เพราะว่า จากการหาข้อมูลของผมเนี่ยเขาบอกว่าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ เป็นหนึ่งในอุทยาน ในประเทศไทยเลยนะครับ ที่ วิวทะเลหมอกในช่วงฤดูหนาวนะครับ หรือว่าปลายฝนต้นหนาวเนี่ย สวยติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับ แต่ว่าในช่วงฤดูนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้เห็นทะเลหมอกสวยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้เราอยากไปลองพาเพื่อนๆพิสูจน์นะครับ ในขณะที่ ด้านล่างเนี่ยร้อนนะครับ อุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ด องศาโดยเฉลี่ยนะครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นว่า เมื่อไหร่ที่เราอยากจะหนีร้อนไปพึ่งเย็นเนี่ย เราสามารถไปที่นี่ได้หรือเปล่านะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูเส้นทางวันนี้เลย แล้วก็ จะได้พาเพื่อนๆรีวิวเส้นทางไปด้วยนะครับ แล้วก็รีวิวที่ท่องเที่ยวพร้อมกับ พิสูจน์กันว่า เราจะหนี ร้อนมาพึ่งเย็นได้ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังหรือเปล่านะครับ ช่วงเส้นทางนี้เนี่ย ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งที่ผมได้ผ่านนะครับ จุดที่เราสังเกตประจำก็คือต้นไม้นะครับ เส้นทางนี้ไม่เคยแห้งแล้งเลย ผมรู้สึกว่าเขาเขียวขจีอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ทำให้เส้นทางนี้ทุกครั้งที่เดินทางมาเนี่ย ความเขียวขจีของเขามันทำให้เราสบายตานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าความร้อนของอากาศมันหายไป แต่ว่าความร้อนแรงของเส้นทางเนี่ย <laughs> มีแน่นอนครับ ถนนเส้นนี้นะครับ คงคอนเซปต์ความคดเคี้ยวได้ไว้จริงๆครับ <laughs> มากี่ครั้งเนี่ย โอ้โห ถ้าสายเมารถนี่ต้องพกอาวุธคู่กายเลยนะครับ เอาถุงห้อยหูไว้เลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเป็นจุดพักรถนะครับ เขาจะเขียนว่าสถานีอ้วกที่หนึ่ง แล้วก็มีจุดพักรถอะไรเงี้ยครับ ผมเคยมีความคิดว่า อยากไปลองนั่งอยู่ตรงนั้นสักสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อยๆจดบันทึกว่าไอสถานีอ้วกที่หนึ่งนี่มีผู้เดินทางมาถึงสถานีนี้และใช้บริการกี่คนนะครับ เพราะผมมั่นใจว่าถ้าใครที่ได้อ้วกเนี่ย ต้องมีเสียงเล็ดลอดออกจากห้องน้ำแน่นอนครับ หลายๆโค้งเนี่ย นอกจากความอันตรายนะครับ ผมว่าบางโค้งผมรู้สึกว่าสวยงามนะครับ ถ้าเราขับค่อยๆขับนะครับ เราจะรู้ เราจะรู้สึกว่าหลายๆโค้งบางทีมันก็สวยนะครับ ก็คือ เหมือน เหมือนธรรมชาติเขาบังคับให้การดีไซน์ถนนมันต้องออกมาเป็นประมาณนี้ครับ มันก็เลยทำให้ความสวยงามของบางโค้งเนี่ย ต้องยอมรับว่า เออ มันก็ทำให้เราตื่นตัวนะครับ ลองนึกย้อนตามนะครับ ถ้าเมื่อสมัยแต่ก่อนที่เส้นทางยังเป็นเส้นทางแคบๆนะครับ เป็นถนนสองเลนแคบๆนะครับ คิดดูว่าสมัยนั้นนะครับ ความคดเคี้ยวของเส้นทางจะขนาดไหนนะครับ นี่ขนาดเส้นทางนี้นะครับ ถูกการขยายเส้นทางเป็นถนนนะครับ สองเลนบ้าง สามเลนบ้างนะครับ แล้วก็เป็นเลนขนาดใหญ่แล้วเนี่ย ในหลายๆช่วงเนี่ย ความคดเคี้ยวของเส้นทางนี่ยังมีมากอยู่เลยนะครับ แต่ถ้านับย้อนไปเป็นสมัยที่เส้นทางเล็กนี่โอ้โห ผมว่าการจะเดินทางในเส้นทางนี้เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ ในการเดินทางบนเขานะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือนี่นะครับ เวลาที่เราต้องสวนกับพี่ใหญ่ในขณะเข้าโค้งนะครับกะจังหวะกันดีๆนะครับ เพราะว่าถ้ากะจังหวะพลาดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับอยู่เลนในนะครับ หรือว่ารถที่สวนมาอยู่เลนนอกเนี่ย ถ้ากะจังหวะพลาดเนี่ยมีโอกาสเฉี่ยวชนกันได้นะครับ คือเราต้องเข้าใจ การใช้รถของแต่ละประเภทด้วยนะครับ ในช่วงเส้นทางที่คดเคี้ยวนะครับ การขับสวนกับพี่ใหญ่เนี่ย ค่อนข้างอันตรายเลยครับ เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าพี่ใหญ่ที่เขาอยู่ในเส้นทางแล้วก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำนะครับ เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาต้องให้ทางนะครับ แล้วก็เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาต้องชะลอหรือเร่ง เขาขับจนเคยชินจนรู้แล้วครับ เพราะฉะนั้น ผมว่าพี่ใหญ่ในเส้นทางหลายๆเส้นทางเนี่ยขับรถมารยาทดีแล้วน่ารักด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ว่าขนาดรถ วงเลี้ยวการตีวงความกว้างของรถอะไรเงี้ยครับ ทุกอย่างเป็นปัจจัยนะครับ ยังไงก็ต้องมองกันแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ แบ่งปันน้ำใจการเดินทางเนี่ยดีที่สุดเลยครับ อย่างน้อย ทุกอย่างนะครับ ถ้าเราใจเย็นนะครับ เรามองเห็นกันมองเห็นความรู้สึกซึ่งกันและกันเนี่ย ไม่ว่าเส้นทางจะเป็นยังไงเนี่ย คนเราไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบไหนขึ้นเนี่ย ผมมั่นใจว่าการทะเลาะกันหรือการตะโกนด่ากันนะครับ หรือการเปิดกระจกเพื่อสัญลักษณ์อะไรกันสักอย่างนะครับ ผมว่าจะไม่เกิดเลยครับ ถ้าทุกคนใจเย็นนะครับ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแบบไหนนะครับ ขอให้ใจเย็นในการเดินทาง เพราะว่าความสุขจริงๆของการเดินทางและการท่องเที่ยวก็คือรอยยิ้มตลอดนะครับ ทั้งตลอดเส้นทาง ทั้งการเดินทางแล้วก็รอยยิ้มที่ปลายทางเนี่ย เราพยายามเก็บเกี่ยวความสุขตรงนั้นไว้ครับ แล้วรับรองว่าทุกทริปเราจะมีความสุขแน่นอนครับ ผมว่าถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนที่ครบเครื่องเรื่องของ ลักษณะของโค้งนะครับ <laughs> มีโค้งทุกรูปแบบครับ โค้งกว้าง โค้งแคบ โค้งยาว โค้งมองเห็น โค้งไม่มองเห็น โค้ง ไม่รับ โค้งรับ โค้งมาก โอ้โห มีแบบ <laughs> ทุกรูปแบบจริงๆ ถนนเส้นนี้ แต่ข้อดีก็คือ สภาพผิวถนนของถนนเส้นนี้ ผมว่าเขาปรับปรุงได้ดี แล้วก็มีการปรับปรุงบ่อย ทำให้ความเรียบเนี่ย มันเป็นถนนที่เรียบนะครับ หลุมบ่อน้อยมาก ทั้งๆที่เป็นถนนที่รถใช้สัญจรกันเยอะ รถบรรทุกก็ใช้กันเยอะ แต่ว่าเขาดูแลได้ค่อนข้างดีเลยครับ ผมมากี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ยังคงสภาพที่ดี ที่เหลือเราก็ มองนี่ครับ มองโค้ง มองต้นไม้ ที่เขียวขจีนะครับ โหนี่ขนาดกำลังจะเข้าหน้าร้อนนะครับ ต้นไม้ที่ยังเขียวอยู่เลยครับ แดดตอนนี้ก็จะ แย้นสอนหน่อยนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ เราใกล้ความจริงที่จะถึงทางแยกเข้าสู่อุทยานแล้วครับ เนี่ยครับ ตัวจริงเรื่องปิ้งย่างครับ ของแท้ครับอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ต้องยอมรับนะครับว่า คนพื้นที่นะครับ หรือว่าคนที่เขาใช้เส้นทางนี้จนชำนาญเนี่ย โอ้โห ทักษะการควบคุมรถนะครับ ทักษะการใช้เกียร์ใช้เบรกนะครับ ทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็รถทั้งหนักนะครับ โอ้โห ยกนิ้วให้เลยครับ เนี่ยครับเซียนตัวจริง <laughs> และตรงนี้นะครับ เราจะเห็นป้ายเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง เราก็เตรียม เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับฟาบ แล้วเราก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ นี่นะครับ สิบห้า มีนาคมนะครับ อัปเดตเส้นทางอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังล่าสุดนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอีกแล้วนะครับ มีป้ายเตือนทางแคบและโค้งโปรดลดความเร็วนะครับ จากวันที่ผมอัปเดตให้เมื่อสักครู่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ตอนนี้มีการปรับปรุงเส้นทางนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่มาเที่ยวในช่วงนี้ก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เขาปรับปรุงเส้นทางแค่บางช่วงนะครับ ไม่ได้ตลอดเส้นทางนะฮะ แต่ตอนนี้คือเส้นทางก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย เพียงแต่ว่า ตามธรรมชาติของถนนเส้นอุทยานนะครับ ก็จะได้ไม่ได้ใหญ่กว้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับก็ต้องให้ความระมัดระวังนะครับเนี่ยฮะ เส้นทางเล็กกว่ารถนะครับเนี่ยฮะ <laughs> เนี่ยเส้นทางเล็กกว่ารถนะครับ รถผมนี่คือ ถ้าอยู่ในเลนเนี่ยคือล้นไปประมาณสักสิบห้าเซนได้ครับ ถนนค่อนข้างจะแคบมาก ถ้ารถกระบะสวนกันสองคันนี่ต้องต้องหลบลงข้างทางนิดนึง เพราะว่า <laughs> ถนนมันเล็กจริงครับ มันมันไม่สามารถรักษาเลนให้แบบพอดีคันได้ฮะ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งขนาดเล็กสองคันเนี่ย ผมว่าน่าจะน่าจะหลบกันได้พอดีนะฮะ แต่วันนี้น่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวลงมาแล้ว เราก็ มันเย็นแล้วนะฮะ น่าจะค่อนข้างที่จะปลอดภัยในการขับขึ้น แต่ถ้าไม่แน่ใจก็อย่างที่บอกครับ เราใช้สัญญาณแตรนะครับ นี่ครับ อ่า เพื่อให้รถที่ลงมาได้ยินแล้วก็ระวังเรานะครับ ลานกลางเต็นท์เอื้องเงิน สามจุดห้า กิโล เส้นทางตรงนี้นะครับดูใหม่มากๆน่าจะมีการปรับปรุงไปไม่นานสงสัยเขาจะปรับปรุงลงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้แต่เส้นทางตรงนี้ ต้องยอมรับว่าต้นไม้นี่สวยมากเขียวขจีเป็นอุโมงค์ต้นไม้สวยๆเลยครับ แม้กระทั่งเนี่ยเสาไฟฟ้านะครับยังเอ็นเก๋ๆเลยครับ <laughs> ไม่รู้เขาเอ็นตามต้นไม้หรือเปล่านะครับ สงสัยเขาเห็นต้นไม้เอ็นนะครับเขาเลยเอ็นตามต้นไม้นะครับเสาไฟฟ้าเนี่ย ตอนนี้ขึ้นมาสูงมากแล้วแต่เราไม่ค่อยเห็นวิวทิวทัศน์สักเท่าไหร่เพราะว่า ด้านซ้ายด้านขวาต้นไม้เขาหนาแน่นมากครับ ตอนนี้มาถึงด่านตรวจที่สองแล้วนะครับ Checkpoint ทู มีป้ายนะครับบอกว่าตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราขึ้น น่าจะขึ้นสูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราขึ้นมาสูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรผมว่า อากาศก็น่าจะเย็นสบายนะครับแต่ต้องมาลุ้นกันนะครับเหมือนที่ผมบอกว่าตอนนี้ข้างล่างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างบนจะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเลี้ยวขวานะครับจะเป็นพระตำหนักเอื้องเงินนะครับเราก็จะตรงไป ในเส้นทางเล็กๆแบบนี้อ๋อนี่เป็น ลานกลางเต็นท์มีสองลานมีเลี้ยวขวาอ๋อขวาที่เขาไม่ให้ไปแล้วครับปิดแล้ว แต่ว่าไปได้แต่ซ้ายนะครับ เส้นทางขวาเขาปิดแล้วฮะ แสดงว่าไปได้แต่ทางซ้ายตรงนี้นะครับ ถนนเป็นคอนกรีตนะครับช่วงนี้รถก็จะเด้งดึงเด้งดึงหน่อยนะครับโอ้ตรงนี้ดอกอะไรเอ่ยสีขาว สวยจัง โอ้โห ที่ดอกอะไรมาขึ้นตรงนี้อ่าข้างหน้าเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ แสงสว่างบนปลายทางนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับไปลุ้นกันว่าวิวจะสวยขนาดไหน อันนี้เป็นลานโซน เอ นะครับ โอ้โหถึงแล้ว เอ ว้าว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  โอ้ ไม่ธรรมดาครับ สวยจริงๆ <laughs> นี่ลานกลางเต็นท์มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดนะครับ โอ้ห้องน้ำใหม่เลยห้องน้ำดีเลยอ่ะห้องน้ำดีเลยตรงนี้ตรงนี้ก็กางได้ใกล้ห้องน้ำด้วย โอ้โห ลานกลางเต็นท์เยอะจริงๆครับ มีห้าลานครับ นี่นี่ก็ได้ ลานกางเต็นท์โซนสามอ๋อกางเต็นท์ไปข้างล่างตรงนู้นอ๋อมันมีเนินไปข้างล่างโอ้โห เยอะจริงๆนี่โซนสี่ นี่นี่โซนสี่โอ้นี่ก็วิวสวย โอ้โห จุดกางเต็นท์เยอะมาก จากที่เราขับไปดูลานกางเต็นท์นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดหกลานนะครับแล้วแต่ละลานเนี่ยเป็นลานที่แบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างลานตรงนี้นะครับเป็นลานสองนะครับ พอเรามองไปข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าลานสองมีถึงสี่ขยักนะครับขยักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ขยักเลยนะครับ แล้วมีทั้งหมดหกลานนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าลานอื่นมีกี่ขยักนะครับ โอ้โห วิวปังอลังการมากครับพี่น้องครับ อุณหภูมิวันนี้อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเองครับ หนีร้อนมาพึ่งเย็นที่นี่สบายมากเลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆชอบนะครับโด่งฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจมากๆนะครับก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากดูโด่งไปเรื่อยๆนะครับก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย